สวัสดีค่ะ ชีวินธนมินมงสกุลพัฒน์ค่ะผู้กำกับ Y Destiny ค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้าง Y Destiny อี พี หนึ่งไปแล้ว
โอ้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ แบบกระแสตอบรับดีมากๆ วันเดียวก็คือขึ้นแบบ หนึ่งแสนวิวเลยอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆเลย แล้วก็มีแฟนต่างชาติอะไรเงี้ยชื่นชอบค่อนข้างเยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แล้ววันนี้จะ อี พี สองแล้ว เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะ เพราะว่าจริงๆมันมันเหมือนปกติเราจะตื่นเต้นแบบการเปิดถูกไหมคะ ซึ่งปกติ อี พี เอ่อ Y Destiny เนี่ยมันแบ่งเป็นคู่ละสอง อี พี เราตื่นเต้นทุก อี พี เลยว่าแบบมันจะเปิดมาเป็นยังไง คนดูจะชอบไหม เพราะว่ามันจะค่อนข้างเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยน mood ความรู้สึกนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แล้ววันนี้พาน้องๆมาทำกิจกรรม Destiny Love มันเป็นเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรคะ
ใช่ จริงๆแล้วอะค่ะเป็นกิจกรรม ซี เอส อาร์ เนอะซึ่ง Y Destiny อะค่ะได้แบบลงทุนเออเขาเรียกว่าร่วมทำบุญหมอน ห้าร้อย ใบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอาเงินทั้งหมดนะคะไม่หักณที่จ่ายเลยเนี่ยไปทำบุญให้กับมูลนิธิค่ะ
อืมได้ข่าวแว่วๆมาว่าตอนนี้ทาง Copy A จะมีทำหนัง
ใช
เรื่องอะไรเอ่ย
่ เออเราจะทำ วาย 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 The Movie ค่ะ ปลายปีนี้คิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูพร้อมกันแน่นอน
อืม เรื่องราวมันจะพัฒนาจากเดิมยังไงบ้าง
โอ้โห บอกเลยว่าเรื่องราวเนี่ยมันแบบคุณคิดไม่ถึงแน่นอนว่า วาย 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 จะไปสุดได้ขนาดนี้ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณดูตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเนาะตอนจบของเราเนี่ยไปขึ้น ยู เอฟ โอ นะ วาย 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 มันฟินนะเนี่ยก็เป็นไวรัสไอต้าขึ้นมา และลองดูว่า วาย วาย The Movie เนี่ยบอกเลยว่าต้องเล่นใหญ่กว่าเดิม แล้วก็จัดเต็มกว่าเดิมแน่นอน
แล้วสำหรับหนังเราจะมีเพลงให้ได้ฟังอีกไหมคะ
มีแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเกิดสุแฟนๆ Copy A เนอะจะรู้เนอะว่าแบบเราจะปล่อยเพลงออกมาตลอดอยู่แล้ว ซึ่งบอกเลยว่าเพลงม่วนแน่นอน แบบเซิงกันสุดฤทธิ์
อืมแล้วยังจะเป็นนักแสดงชุดเดิมหรือมีเพิ่มเติมใครอีกไหมพอจะไกด์ได้ไหม
เออเป็นนักแสดงเซตเดิม แล้วก็มีนักแสดงเพิ่มเติมแน่นอน แบบว่ามีนักแสดงหลาย ๆ คนเนอะก็แบบ ดี เอ็ม มาแบบเรียกร้องมาว่าผมอยากเล่นเรื่องนี้มากเลยอะไรเงี้ยแบบขอขอแบบไปเล่นได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะซึ่งว่าก็คิดว่ามีนักแสดงใหม่ ๆ เยอะมากๆแน่ๆอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้เรามีแผนเปิดกล้องยัง
จริง ๆ มีแผนไว้ประมาณเดือนแปดประมาณเดือนแปดที่จะออกกล้องเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
รอน้องทะเลแบบถ่ายแบบซิงเกนจบก่อนอะไรเงี้ย
อืมอ่ะสุดท้ายแล้วทาง Copy A เองอ่ะมีผลงานอะไรที่จะให้แฟนๆชมหลังต่อจาก Y Destiny อีกบ้างคะ
เอ่อตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวจะมี The Candy นะคะที่ได้น้องคิมคอปมาเล่น แล้วก็จะเป็นแอบหลงรัก มีพี่เจตคนกลางนะคะ แล้วปลายปีก็มี วาย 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 แล้วก็จริง ๆ มีอีกประมาณ สามถึงสี่ โปรเจกต์ที่ยังเปิดเผยไม่ได้ด้วย
อื ม สุดท้ายแล้วให้ฝาก Y Destiny ด้วยค่ะ
ยังไงก็ต้องขอฝาก Y Destiny ด้วยนะคะ ทั้งหมดมีทั้งหมด เจ็ด เจ็ด เรื่องนะคะ เจ็ด สไตล์เลยจริง ๆ ว่าพวกเราทีมงานนักแสดงทุกคนตั้งใจทำกันมาก ๆ เลยไงก็ฝากคนดูด้วยนะคะ ถ้าสงสงกรานต์นี้ไม่มีที่ไปไหนก็ดู Y Destiny ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ